สวัสดีครับกับเที่ยงวันศุกร์นะครับ ดูด้านหลังผมนะครับ แดดดูแล้วแดดอาจจะแรงๆไปสักนิดนึงนะครับสำหรับวันนี้แต่ว่าผมว่าอากาศวันนี้ก็ไม่ถึงกับอบอ้าวมากเท่าไหร่นะครับยังพอมีลมให้ได้รู้สึกสดชื่นกันบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ครับผมจะมารีวิวหนังสือ เล่มเก่าๆของผมเล่มนึงนะครับที่ผมอ่านนานมาแล้วแหละน่าจะเกือบ2ปีแหละที่ผมอ่านจบมาสำหรับเล่มนี้นะครับ เล่มนี้ครับ ของพี่บอยนะครับงานไม่ประจำทำเงินกว่า เป็นหนังสือที่ผมชอบอีกเล่มหนึ่งนะครับแล้วก็อ่านสนุกนะครับ ด้านในหนังสือเดี๋ยวมาดูก่อน ผมว่า มันสวยอะ มันสวย ถ้าคุณไปร้านหนังสือนะคุณลองเปิดเปิดเปิดอย่างนี้นะผมว่ายังไงคุณก็ต้องตกหลุมรักหนังสือเล่มนี้นะครับผมว่าหลายคนนั่นแหละที่เคยอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับ ใครที่ยังไม่อ่านนะผมว่ารีบไปซื้อมาอ่านเลยนะครับสำหรับ ผมว่ามันอ่านได้ทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็น นักเรียนนักศึกษาคนทำงานนะครับเขาบอกว่า50 ข้อคิดสู่อิสรภาพแห่งชีวิตนะครับอิสรภาพแห่งชีวิตมันก็มี หลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น แนวทางที่เราจะหางานที่เราชอบธุรกิจที่มันใช่นะครับหรือว่าอิสรภาพทางการเงิน นะครับหนังสือเล่มนี้ครับ แนะนำไว้ผมว่ามันเป็น แต่ละบทเนี่ยสั้นๆไม่ยาวมากนะครับแล้วก็ ผมว่าแต่ละบทเนี่ยค่อนข้างที่แบบว่า เป็นข้อคิดเป็นแนวทางที่ชัดเจนนะครับ แล้วมีอยู่อันหนึ่งที่ถ้าใครยังไม่อยากซื้อหนังสือเล่มนี้นะลองไป search อ่านอันนี้ นี่เขาเขียนไว้ตรงนี้20 ข้อที่ควรรู้และปฏิบัติก่อนอายุ 40 นะครับ เพราะว่าอันเนี้ย โดนถูกแชร์กันเยอะมากเลยนะครับจนไม่รู้ว่า ใครเป็นคนเขียน นะ <laughs> ครับ ไอ้บทความนี้ครับ เป็นของพี่บอยเองนะครับซึ่งผมว่าเขาบอกว่าน่าจะแชร์เป็น หลายแชร์เยอะนะครับลองไป search หาดูนะครับผมว่าเป็นข้อคิดที่น่าอ่านทีเดียวนะครับสำหรับ 20 ข้อของเขานะครับแล้วก็สามารถเอานำไปปฏิบัติได้จริงไปทำได้จริงนะครับผมแล้วก็ ราคาเล่มนี้225 บาท คุ้มครับผมว่า เล่มนี้ ควร ทุกผมว่าอยากให้ทุกคนได้อ่านเล่มนี้นะครับถ้าอ่านแล้วเนี่ย ความคิดของคุณจะเปลี่ยนไปเลยนะครับจากคนที่ ยังไม่รู้ว่า ชีวิตนี้จะไปทางไหนนะครับไม่รู้ว่าจะตั้งเป้าหมายชีวิตยังไงนะและจัดการกับตัวเองยังไงลองซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านครับ นะครับผมว่า คุณจะมีอะไร จะมีความคิดดีๆขึ้นมาเยอะแยะเลยแหละสำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับยังไง ผมขอฝากหนังสือเล่มนี้ไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับพี่บอยนะครับแล้วก็ ยังมีหนังสือเขาอีกหลายเล่มเลยนะครับลองไปดูครับว่าอันไหนที่ ถูกจริตกับเรานะครับลองผมว่า ซื้อมาอ่านเถอะนะครับสำหรับของพี่บอยเนี่ยนะครับผมว่าเป็นหนังสือที่ผมว่าสำหรับผมนะทรงคุณค่าจริงๆนะครับสำหรับหนังสือเขานะครับเกือบทุกเล่มเลยแหละนะครับลอง หรือว่าจะลอง ติดตามเขา ผ่านทางเพจเขาก็ได้นะครับ ชื่อพี่บอยวิสุทธ์นะครับลองดูนะครับยังไงวันนี้นะผมขอฝากไว้สั้นๆแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับยังไงเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับ